ภาพช้ายกที่ผ่านมาครับจังหวะเตะซ้ายของคัมแบ็กครับ ลูกนี้เตะบริเวณข้อพับ ซ้ายคืนครับตามด้วยหมัดซ้ายครับไปเป็นลูกคู่ครับ ลูกคืนของยอดดวงใจแล้วลูกนี้ครับ ตัดล่างครับล้มก้นจำเบ้า ปรีเข้าไปกระแทกศอกซ้ายครับ แล้วก็โยนเข่าซ้ายดอก
คึกคักมากน้อยแค่ไหนครับดูกันต่อครับยกที่4ครับ
ห้ากำปั้นนี่ก็50,000แล้วครับขยับเดินครับโอ้ยกนี้นี่เร่งเกม เปิดเกมชนครับคัมแบ็กเจอแข้งซ้ายของยอดดวงใจครับ พยายามจะสับศอกครับแม่แต่ไล่แขนไว้ได้ครับ ยังไงครับต่อยหมัดแล้วก็เสียบเข่าครับเอาสับศอกคืนครับ ยอดดวงใจตั้งแขนเอาไว้ครับซันแบ็กเสียบเข่าเสียบอีกทีหนึ่งครับเจอเหลี่ยมครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ทำได้ดีครับยอดดวงใจ แม่แกรอจังหวะอยู่แล้วครับ รอจังหวะ หักครับเอาเสียบครับโอ้โหเข่านี้แหลมครับของคัมแบ็กเดินต่อครับกระโดดเข่าลอยอีกทีหนึ่งครับ แม่ออกมาต้นน้ำนี่แรงยังเหลือเยอะอยู่ครับมาชุดใหญ่ครับ โหมหนักครับตอนนี้เสียบเข่าเสียบเข่าครับ
เดินต่อครับคัมแบ็กครับ พยายามจะปักศอกอุ้ยโดนศอกซ้ายครับแม่แกเร็วครับยอดดวงใจ ปักศอกซ้ายเข้าไป ขวางครับเอานวมปิดหน้าครับแต่ว่ายอดดวงใจไล่แขนเอาไว้ครับเอาตีเข่าซ้ายครับเอาสับศอกซ้ายครับศอกซ้ายครับศอกซ้ายครับ ศอกซ้ายแล้วก็ตีเข่าขวาครับ เข่าขวาของคัมแบ็กครับของฝากจากโคราชแล้วก็เสียบซ้าย แทงขวาครับศอกซ้ายครับ ยังยืนอยู่ครับยังยืนอยู่ได้ครับโดนเข่าขวาครับศอกซ้ายแทงเข่าขวา เข่าซ้ายครับเข่าขวาครับเข่าขวา โอ้เป็นพ่อบุญรับนะครับเนี่ยครับโอ้แตกด้วยครับทางด้านของยอดดวงใจ
โอ้โหดูครับชุดนี้ครับ ผ่านไปยังไงครับทางด้านยอดดวงใจครับโดนเข้าไปชุดใหญ่ๆครับโอ้โหนี่ครับขวางครับขวางเอาไว้ก่อนครับทั้งแตกทั้งมีสะดุ้งครับโดนเข่า
โอ้
มาอีกแล้วครับ
มาชุดใหญ่จริงๆครับโอ้โหอัดฉีด5กำปั้นนี่ออกฤทธิ์ครับอ้าวแต่ยังไม่จบครับยังเหลืออีก ช่วงปลายยกที่4ครับจะมีฮึดขึ้นมาหรือเปล่าครับช่วงปลายยกทางด้านยอดดวงใจโอ้โหจะเจอขวางครับเจอขวางดอกนี้แก้ไม่ตกครับโอ้โหพายุศอกเลยครับโอ้แตก
ปัญหาอยู่ที่แผลเนี่ยครับเนี่ยครับโดนศอกซ้ายอีกแล้วครับ คือตอนนี้ตะเกียงมันดับไปข้างหนึ่งครับกรรมการต้องให้หมอมาดูเลยครับ โอ้โหเรียกว่าถอยกรูดถอยกรูดรับอาวุธอย่างเดียวเพราะว่าแผลครับ คุณหมอว่าอย่างไรครับ เอาละครับยังไปต่อได้ครับทางด้านของยอดดวงใจครับ โดน อ้าวเตะซ้ายมา หัวใจสู้ดีเหลือเกินครับนักชกจากอุดรธานี
เอาครับเดินเข้าใส่บ้างครับโอ้โห โดนต้องบอกว่าชุดใหญ่ๆครับ จุดเปลี่ยนก็คือโดนเข่าครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยศอกครับนี่ครับบาดแผลเลือดครับเอาครับคล้องโอ้แต่ดูจังหวะนี่เรี่ยวแรงมันก็ ลดน้อยถอยลงไปด้วยครับ
โอ้แกเจอหลายอย่างหลายขนาดจริงๆครับยอดดวงใจครับ ทั้งศอกทั้งเข่าเรียกว่าสารพัดเลยครับแล้วก็แตกเละเทะเลยครับตอนนี้ โอ้โห
เอาละครับ จิมมี่ไฟแรงบอกว่ายอดดวงใจเอาไป 50,000 บ้างครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนี่ทางด้านของคัมแบ็กได้อัดฉีด 50,000 นะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยครับเนี่ยครับมันเกิดแผลแตกครับทำให้ เกมตั้งรับของยอดดวงใจครับไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้เลยครับเรียกว่าโดนไปชุดใหญ่ๆเลยครับ ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกโดนครบครับ ดูฮะว่ายกนี้สถานการณ์มันจะพลิกผันไปได้ขนาดไหนครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ หมัดหมัดมวยมวยครับอาวุธมวยไทยอันตรายทุกลูกครับประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
มาดูกันครับ ยกสุดท้ายครับโอ้โห ยาฝั่งมุมแดงนี่ออกฤทธิ์แล้วครับคราวนี้มาฉีดมุมน้ำเงินบ้างครับยอดดวงใจจะออกฤทธิ์มากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โดนกดคอไว้เลยครับ พยายามจะต่อยหมัดครับ ทีมงานครับโปะวัสลีนเต็มหน้าหมดเลยครับยอดดวงใจครับปิดตรงบริเวณแผลครับพยายามต่อยหมัดแต่โดนรวบเอาไว้ครับ นี่ครับเก๋าพอครับไม่ยอมให้ต่อยครับกอดเอาไว้เผาเวลาครับคัมแบ็ก
ถีบเอาไว้ครับสกัดไว้ก่อนครับคัมแบ็กครับถีบอีกทีครับ พยายามที่จะเข้าให้ถึงระยะในการต่อยหมัดครับเอาครับต่อยซ้ายได้ทีหนึ่งครับซ้ายอีกทีโอ้แลบลิ้นเลยครับทางด้านคัมแบ็กครับโดนเข้าไป
โดนเหมือนกันนะครับหมัดซ้ายครับแต่ว่ากอดเอาไว้ก่อนครับ วงในนี่อุ่นใจกว่าครับถ้าวงนอกยังมีโอกาส โดนหมัดครับ ยอดดวงใจขยับเข้าไป ขยับเข้าไปเอาต่อยไม่โดนครับ แม่ตอนนี้นี่คัมแบ็กขอผิวก่อนแล้วกันครับวนไปรอบเวทีครับกอดเอาไว้เลยครับ โอ้ถ้าแบบนี้ก็ปิดเกมการออกอาวุธของยอดดวงใจครับ
เหลือเวลาอยู่ร่วม2 นาทีครับ
หันไปที่มุมแดงครับคัมแบ็ก TK ยุทธนาครับ คว้าชัยกับเมืองย่าโมโคราชได้อย่างสวยงามครับพร้อมอัดฉีด